สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ป้าการมาพบกับทุกคนตอนกลางวันเลยนะคะ กลางวันก็คือเที่ยงค่ะ เที่ยงหน่อยๆนะคะ ก็ แดดร้อนมากๆค่ะ หน้าหนาวแบบไหนกันเนาะนี่ ดูสิคะนี่ อันนี้ก็คือ ต้นเวบเบอรี่ที่ป้าการชำเองนะคะนี่เขาให้ดอกสองสามรอบแล้วนะคะ ก็กำลังให้ดอกรอบต่อไปค่ะ นะคะ ส่วนกิ่งพันธุ์ที่ป้าการตัดแต่งนะคะป้าการก็เอามาชำค่ะนี่ก็ติดบ้างไม่ติดบ้างเนาะอันไหนกิ่งดำอันไหนกิ่งเน่าป้าการก็ถอนทิ้งไปค่ะ นี่นะคะ ป้าการอยากจะให้ดูว่ากุหลาบหน้าหนาวเนี่ยค่ะแต่มันแดดร้อนมากๆเลยนะคะน้องๆคะ กลีบกุหลาบของป้าการเนี่ยนะ เอ่อ ช้ำหมดเลยค่ะนะคะไหม้หมดเลยนะ นี่ค่ะ อยู่เมอากาลิ ก็ให้ดอกที่สวยงามอยู่นะคะตอนแรกป้าการคิดว่าเขาจะกลับดาวซะแล้วเนาะ แต่ก็ยังอยู่ค่ะนี่ยังอยู่นะ อันนี้ก็ไว้ดีมค่ะ แดดร้อนมากๆค่ะเห็นไหมป้าการต้องเอาผ้ามาคลุมรถไว้เลยสงสารรถมากๆเลยค่ะ แล้วที่นี่นะคะมันเป็นภูเขาเนาะ อยู่กลางแดดกลางแจ้งค่ะต้นไม้ใหญ่ก็ไม่ค่อยจะมีนะคะเพราะว่าไม่ได้ปลูกเนาะเนี่ยค่ะป้าการก็เลย นึก ว่าเออ น่าจะมาเจอน้องๆพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ลูกหลานนะคะสักสองสามวันครั้งหนึ่งนะคะเพื่อจะได้ให้นึกถึงกันเนาะ ดีกว่าที่เราป้าการจะหายไปเลยค่ะช่วงนี้ป้าการก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะก็คืออยากไปเที่ยวเหมือนกันค่ะ อยากจะไปดูดอกพญาเสือโคร่งอยู่นะ แต่ ก็เพิ่งไปเที่ยวเมื่อปีกายนี้ค่ะนะคะ ไอ้ส่วนขับรถไปเที่ยวตรงโน้นตรงนี้ค่ะป้าการก็ เหมือนเริ่มจะเบื่อค่ะนะคะพอไม่ได้ไปก็เหมือนจะคิดถึงนะคะการท่องเที่ยวแต่พอไปแล้วก็เหมือนจะเบื่อค่ะนี่ค่ะเลดอีเดนนะคะหน้าหนาวเขาบานได้เยอะมากเลยค่ะนี่นี่นะคะช่อนี้มีสองดอกค่ะ บานทนบานนานนะมีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ แล้วนี้ก็ลาวิล่าคอตต้านะคะนี่อันนี้บานหลายวันแล้วค่ะ ดอกใหญ่อยู่นะ อากาศหนาวเนี่ยค่ะทำให้ดอกกุหลาบใหญ่ขึ้นแล้วก็กลิ่นหอมขึ้นแล้วก็สีเข้มขึ้นด้วยนะคะ นี่ค่ะก็มีหลายต้นหลายดอก แต่กิ่งก้านนะคะเหมือนกับว่าจะไม่ ใบดกเหมือนแต่ก่อนนะคะใบก็บางทีก็มีโรคบ้างอะไรบ้างเนาะประการก็ปล่อยวางค่ะนี่ ดอกก็เหี่ยวแห้งคาต้นไปเลยนะอันนี้ก็คือเลนนี่บูค่ะเลนนี่บูต้นนี้ค่ะต้นเขามีปัญหาเลยนะคะแต่ประการก็ขี้เกียจจะเปลี่ยนหาดินค่ะนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ วัสดุปลูกทั้งหลายแหล่ก็ราคาขึ้นค่ะ ประการก็มีกุหลาบอยู่ ตอนนี้ก็คงประมาณหนึ่งร้อยต้นนะเนาะ แต่ไม่ได้นับค่ะ หลังจากที่ประการบอกว่ากุหลาบประการตายไปหลายต้นเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ประการจะเลี้ยงเท่าที่เหลือเนี่ยค่ะ บอกกับทุกคนไว้เลยนะคะ ว่าประการจะเลี้ยงเท่าที่มีอยู่นะ อันนี้ภูมิที่อยู่ในกระถางสิบห้านิ้วนะคะ นี่สวยงามอยู่ค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ ทุกทีประการจะถ่ายคลิปตอนเช้านะคะ ตอนที่รดน้ำเสร็จตอนเช้ากับ ตอนเย็นเนาะ แต่วันนี้ประการนึกคื้มจะอกคื้มใจอะไรไม่รู้ค่ะ เที่ยงตรงค่ะ ทานข้าวเสร็จ พอดูคลิป คนอื่นอ้าว เดี๋ยว พี่น้องเพื่อนฝูง ลูกหลานก็จะคิดถึงประการเนาะ ประการก็เออถ่ายคลิปดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ประการจะบอกว่าพออากาศหนาวเนาะ อากาศหนาวแดดร้อนเนี่ย อากาศเย็นเนาะ กลีบของกุหลาบนะคะ เขาก็จะมีสีเคลือบเคลือบนะคะ เป็นสีชมพูเข้มๆบนเอ่อดอกของแต่ละดอกเลยนะ นี่ค่ะ ตอนนี้ภูมิกำลังให้ ให้ดอกค่ะ ให้ดอกนะ แล้วนี่ค่ะ ประการนำเสนอ อันนี้ก็คือโมนาลิซาอีกต้นหนึ่งของประการค่ะ ที่ประการเสียบเนาะ นี่ค่ะ เขาก็ให้ กิ่งก้านแล้วก็ให้ดอกมาสองสามรอบแล้วค่ะนี่ นะคะ เนี่ยค่ะ กุหลาบที่เราชำเองเนี่ยค่ะ ประการว่ารากของเขานะคะ ก็เหมือนการชำกิ่งทั่วๆไปเนาะ เขาไม่มีรากแก้วค่ะ เขาก็คงจะให้ผลผลิตอยู่ไม่นานแล้วคงจะกลับดาวแน่นอนนะคะ เพราะว่าหนึ่งแหละ รากก็เป็นแค่รากฝอยเนาะ รากที่เขาเอ่องอกออกมาแล้วก็หาอาหารเลี้ยงลำต้นแค่นั้นเอง แต่ก็ยังมีกิ่งกระโดงนะคะ มีกิ่งกระโดงนี่ประการก็เอากิ่งอื่นมาใส่ค่ะ เขาก็กำลังติดอยู่นะคะนี่กำลังติดอยู่ ประการว่านะคะ หน้าหนาวเนี่ยมันไม่ใช่แล้วค่ะ เขาบอกว่าอุณหภูมิจะลดลงอีก ประการก็รออยู่ค่ะนี่ รออยู่นะคะ ว่าจะลดจริงหรือเปล่า เมื่อวานนี้นะคะ นู่นค่ะ มองไปไกลๆนิดนึงนะคะ ประการทำน้ำจุลินทรีย์ทั้งหมดเก้าสิบขวดค่ะ หมดไข่ไปสิบแปดฟอง ผงชูรสสิบแปดช้อน กะปิสิบแปดช้อน แล้วก็น้ำปลา สิบแปดช้อนค่ะ ประการใช้แต่วัสดุที่กินอยู่ในห้องครัวของบ้านประการเลยนะ ประการไม่ได้ไปซื้อของถูกๆเลยนะ น้ำปลาก็ใช้ทิพรสอย่างดี ผงชูรสก็อายิโนโมโตะ ไข่ไก่ก็เบอร์หนึ่งค่ะ กะปิก็โนนค่ะ ซื้อมาจากภาคใต้ค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะ ประการก็ไปเขย่าแล้วหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้ น้ำก็น้ำในเอ่อสระก็น้อยลงแล้วค่ะนะคะ ประการก็เลยไปเขย่า ก็เดี๋ยวก็คงจะเป็นค่ะเพราะว่า น้ำจุลินทรีย์ที่ประการทำไว้เป็นร้อยๆขวดนะคะใช้หมดแล้วเนาะประการก็ให้พี่สาวบ้างเอามาลดต้นกุหลาบบ้างอะไรบ้างค่ะนะคะอันนี้ก็คือชัวเอมานูเอลอีกต้นหนึ่งของประการที่ประการเสียบเองนะคะเนี่ย ก็ได้ผลผลิตอยู่นะคะนี่ให้ดอกแล้วสองสามหนแล้วนะ แต่กิ่งก้านของเขายังเล็กอยู่นะคะก็เพราะว่า ก็คงจะ ดูดซับสารอาหาร ได้ไม่ดีพอสมควรนะคะไม่ดีค่ะนะคะ นี่ค่ะ เลนนี่บูของประการ พอแดดร้อนๆค่ะกลีบของเขาที่บอบบางนะคะก็จะ ไหม้เลยนะคะนี่ไหม้เลย ทำไมถึงถ่ายคะวันนี้ก็อยากจะให้เห็นว่ากุหลาบตอนเที่ยงเนี่ยค่ะมันจะเป็นยังไงนะคะนี่ค่ะ โอ้แสงชัดเจนไหมคะ อันนี้ถ่ายจาก V ยี่สิบค่ะนะคะ vivo ยี่สิบ นะคะ เครื่องนี้คือเครื่องเก่าซื้อมานานแล้วนะคะซื้อมาสี่ห้าปีแล้วล่ะ นะคะนี่นี่ค่ะ คนอื่นนะคะบ้านอื่นนะคะมงเคอเข้าบานนะคะประการนะคะของประการบานได้แค่นี้เองค่ะเป็นบานบานตุมๆแค่นี้เองค่ะ นี่ค่ะเนี่ย เขาจะเป็นตุมๆแบบนี้ค่ะ นะคะนี่ เห็นไหมนี่ เนี่ยค่ะดอกแห้ง เนี่ยค่ะดอกบานแห้งคาต้นเลยนะคะนี่ ความร้อนค่ะ นี่นะคะที่ประการมาให้ดูเนี่ยค่ะก็เพราะว่ามงคือบ้านประการนะคะเนี่ยบานได้แค่นี้เองนะคะประการเห็นของของสวนอื่นนะคะเขาจะบาน เอ่อบานเต็มดอกนะคะอันนี้ของประการนี่ใช้มือช่วยคลี่ด้วยนะ เพราะว่ากลีบเขานะคะนี่ประการต้องใช้มือช่วยคลี่ออกไม่งั้นเขาก็ไม่บานค่ะแล้วมีกลิ่นหอมนะคะ อันนี้ก็คือกิ่งใหม่เนาะกิ่งใหม่ที่เขาเกิดขึ้นมาให้ประการ ว่าแดดร้อนค่ะหลบแดดเข้ามาในร่มนี้ก่อนค่ะนี่นะคะประการจะนำเสนอว่า ประการตัดกิ่งของมูแรงค่ะสั้นเลยค่ะ คำว่าสั้นนี่ก็สั้นเยอะนะคะนี่สั้นเลยนี่ ประมาณสัก สองเมตรเหลือไว้ประมาณสองเมตรค่ะเพราะว่าแต่ก่อนมันจะยาวสามเมตรสามเมตรครึ่งเนาะ ประการก็ตัดสินใจตัดเลยค่ะเพราะว่า เวลาจะดูดอกชมดอกยากมากค่ะสูงเนาะ แล้วถ้าเราจะปีนป่ายมันก็หาอุปกรณ์อะไรมายุ่งยากค่ะ นี่ค่ะมงเคอของประการ โอ้ดอกนี้ เดี๋ยวก็จะร่วงแล้วค่ะดิดไปเลย มีมงเคออยู่สองต้นค่ะ อายุยืนนานมากนี่ค่ะประการให้ดูนะคะนี่ นี่ค่ะดอกของประการนะคะนี่มงเคอบานได้แค่นี้เองนะคะ ถ้าจะให้บานกว่านี้ก็ต้องใช้มือคลี่ค่ะ ก็เป็นธรรมชาติค่ะปล่อยไปตามธรรมชาติของเขาเลยนะคะประการไม่ไปบังคับเขาหรอกนี่ค่ะ นี่บางคนก็บอกอู้อยากได้ดอกตุมๆแบบนี้น่ารักดีแต่ประการกับอยากได้ดอกบานๆค่ะเพราะว่า ประการว่าถ้าเขาบานเต็มดอกนะเหมือนเขาเปิดเผยเนาะ เหมือนเปิดเผยค่ะดูท้องฟ้าสิคะมีก้อนเมฆอยู่ก้อนหนึ่งนะคะกระจึ้งหนึ่ง <laughs> แต่ท้องฟ้านี่โอ้โห ร้อนมากๆค่ะ ใครที่ทำงานกลางแดดนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ ใส่หมวก ใส่แว่นกันแดดนะคะ อย่าไปอยู่กลางแดด เดี๋ยวจะเป็นลมแดด heat stroke ขึ้นมาแล้วจะเอาคืนยากนะคะ โดยเฉพาะคนที่อายุสูงวัยนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ มองเคอของประการ ประการถ้าอยากจะให้เขาบานประการจะต้องช่วยคลี่ โอ้ยต้องขอโทษนะคะ เล็บมือประการนะ ประการปอกลูกพลับค่ะ ยางลูกพลับมันเข้าไปอยู่ในเล็บมันดำล้างไม่ออก นี่ค่ะ ประการไปคลี่ทำไม ถ้าไม่คลี่เขาก็จะอยู่อย่างนี้ค่ะ จนจนกระทั่งเขาร่วงนะคะ นี่ค่ะ มาตรงนี้จะให้ประการจะให้ดูค่ะว่า เนี่ย กุหลาบแต่ละต้นของประการก็สะโอดสะองนะคะ ให้ดอกไปแล้วก็พักดอกค่ะ นี่ค่ะ มาตรงนี้จะให้ดูเบียงเวนูค่ะ ดอกใหญ่มากค่ะ นี่ ดอกใหญ่มากๆเลยนะคะ สามนิ้วกว่าเลยนะนี่ ดอกใหญ่แล้วมีกลิ่นหอมค่ะนี่ เออ เพิ่งจะเหมือนจะแข็งแรงค่ะ เพิ่งจะแข็งแรง แล้วก็มีเพี้ยเขียวค่ะนี่ มีเพี้ยเขียวมาตอม เพี้ยดำ เพี้ยดำดำก็คือมาจากเพี้ยเขียวนี่แหละนะประการว่าเนาะ พอเพี้ยเขียวเสร็จ พออยู่ไปอยู่มาเขาก็ นี่ค่ะ ดอกนี้ต้องเอาออก เพราะว่าเดี๋ยวจะร่วงขี้เกียจเก็บนะคะ เบียงเวนูค่ะ สวยมากค่ะ ดูสิคะดอกเขาใหญ่มากๆเลยค่ะ ดอกก็จะร่วงนะคะ ร่วงก็จะเก็บออกไปค่ะ คอเดสจูบิลี่ของประการก็โดนแมลงกัดค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะดอกเขาไม่สมบูรณ์ค่ะ โดนแมลงกัด โอ้ เสียอากาศเสียอารมณ์มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกนี้ คอเดสจูบิลี่นะคะนี่ บานกำลังเย้มแย้มค่ะ ยังไม่บานเต็มที่นะคะ เมื่อเช้านี้ประการรดน้ำค่ะ พอรดน้ำแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ ความชุ่มชื้นตามจริงแล้วต้องรดให้เขาทุกวันค่ะ แต่ประการน้ำน้อยนะคะ ที่นี่ก็เลยรดวันเว้นวันนะคะ วันเว้นวันก็พออยู่ได้ค่ะ ไม่ถึงกับ เอ่อ กุหลาบเขาก็คงต้องการความชุ่มชื้นนะคะ แต่ประการก็เออเอาไม่เป็นไรค่ะ รดวันเว้นวันให้เขาก็แล้วกัน พอเราได้ประหยัดน้ำเนาะ แล้วก็หน้าร้อนนะคะ ปีนี้คาดว่าฝนจะต้องทิ้งช่วงนะคะ ฝนจะต้องทิ้งช่วงแล้วทำให้เราขาดแคลนน้ำค่ะ ฉะนั้นมีน้อยก็ใช้น้อยค่ะ นี่นะคะ กุหลาบ วาเลนไทน์ของประการ โอ้ยไม่ใช่สิคะอะไรเนาะ ต้องขออภัยนะคะนี่ดอกสวยมากๆค่ะประการน่ะลืมเรือนชื่อกุหลาบไปบ้างแล้วค่ะนะคะ ลืมเรือนไปบ้างแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยๆฟื้นความจำค่ะ เนี่ยค่ะประการถ้าไม่ถ่ายนะคะ นี่ค่ะ พิลาเทียรี่นะคะโอ้สวยค่ะน้องๆค่ะลายสวยมากๆเลย แล้วก็ดอกใหญ่ด้วยค่ะ นี่ค่ะดูช่อนี้สิคะนี่ช่อนี้มีทั้งหมดสี่ดอกห้าดอก โอ้ ละมุนละไมมากๆเลยค่ะนี่ ลายของเขาเนาะ กุหลาบกลางแดดค่ะน้องๆทุกคนค่ะกุหลาบกลางแดดตอนกลางวันค่ะ นี่ค่ะดอกเขาบานแล้ว นี่ค่ะ Pink Summer Snow ของประการก็ยังให้ดอกอยู่นะ กุหลาบนี้เข้าปีที่สองจะเต็มแล้วค่ะนี่ออโตเลนินก็เริ่มจะเศร้าหมองแล้วค่ะนี่ นี่นะคะให้เห็นชัดๆเลยว่า อับราฮัมดาร์บี้ของประการค่ะ โดนแสงแดดค่ะ เหี่ยวเลยค่ะเดี๋ยวประการจะเด็ดออกเลยนี่ค่ะ แสงแดดทำให้กุหลาบประการกลีบ กลีบนี่ไม่ไม่ทนเลยนะคะเพราะว่าโดนแดดเนาะ นี่ค่ะร่วงก็มีโอ้ นี่ค่ะเหี่ยว ความที่แดดแรงมากๆค่ะนี่ดูสิคะ แดดแรงมากๆเลย นี่ค่ะอันนี้ยังพอไหวนะคะ แดดแรงมากค่ะตั้งแต่เช้าเลยค่ะตั้งแต่โมงหนึ่งนะเนาะ ตั้งแต่โมงมาเลยค่ะโมงสองโมงเขาบอกว่า หมอบอกว่าประมาณแปดโมงเก้าโมงอ่ะให้นั่ง ให้นั่งตากแดดบ้างนะคะเอาวิตามินซี เอาวิตามินดีเข้าร่างกายค่ะโอ้แต่ประการบอกว่าไม่ไหวค่ะนี่ค่ะดอกอันนี้โอ้ อันนี้เหลืองค่ะเหลืองส้มนะคะ สวยมากค่ะ อันนี้ก็สโคเมตนะคะ อันนี้ก็มาเชลค่ะ นี่ค่ะออกดอกเต็มเลยนะคะนี่โอ้ดูสิคะ ดอกเขากำลังจะเย้มเย้มค่ะแต่ แมลงเออนี่ค่ะเพี้ยหนอนแมลงค่ะ ก็มาตอมนะคะนี่ตอนนี้ โน่นค่ะสโคเมตอยู่ข้างบนค่ะ ชูช่อขึ้นไปค่ะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะนี่ สีเหลืองเหลือง โอ้โหท้องฟ้าตอนนี้นะคะแจ่มแจ๋วมากค่ะ นี่ค่ะแบเบอรี่ของประการก็กำลังแตกช่อนะคะให้ดอกเป็นรอบที่สามแล้ว อันนี้ก็ Blue River ค่ะ กุหลาบสีม่วงนะคะ ใบเขาไม่เขียวเลยค่ะนี่ใบเขาเป็นสีเหลืองเลยเนาะ อันนี้เบเบอรี่ก็กำลังจะบานค่ะนี่กำลังแย้มๆนะคะ โอ้ขนาดให้น้ำแล้วนะคะนี่ ให้น้ำแล้ว นี่ค่ะคาเล่สีเข้มขึ้นมากๆเลยค่ะนี่ คาเล่นะคะ ดอกใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะกำลังแตกกิ่งแตกก้านเนาะ อีมิเลียงก็มีมาบ้างค่ะ นี่ตรงนี้ก็เป็น คอนสแตนนะคะคอนสแตน นี่ค่ะแมลงตัวตัวดีเลยค่ะนี่ สีนี่ค่ะโอ้นี่ โอ้ นี่ค่ะประการให้ดูคอเดส ไม่ใช่คอเดสค่ะอเล็กซานดีนค่ะ สวยมากค่ะน้องๆค่ะดอกใหญ่มากฟอร์มเต็มที่เลยค่ะนี่ กำลังบานนะคะนี่มาค้างอยู่ในกิ่งนี่ค่ะโอ้ นี่ค่ะ อันนี้คือทรงถ้วยนะคะทรงที่ถูกต้องของเขาเลยนะคะอเล็กซานดีนค่ะดอกใหญ่นะคะนี่ ตูมแต่ละตูมก็ใช่ย่อยค่ะนี่ดูสิคะ ให้ตูมค่ะให้ตูมนะคะให้ตูมให้ดอกติดดอกดีมากๆเลยค่ะ ว้าว ท้องฟ้าแจ่มมากๆเลยค่ะเดี๋ยวประการจะให้ดู เลดบัคคาร่าค่ะน้องๆค่ะสวยมาก เลดบัคคาร่า นี่ค่ะก็กำลังแย้มสวยสวยค่ะ นี่ กลางแดดเลยนะนี่ เลดบัคคาร่าค่ะนี่ดอกเขาสวยมากๆเลยค่ะ สวยงามค่ะ มีอยู่สามสี่ต้นก็กลับดาวไปบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะถ้าแดดแรงแบบนี้นะคะแดดแรงแบบนี้เนี่ยนู่นค่ะข้างบนก็ลาวิล่าคอตต้านะคะเนี่ย โอ้ โทรศัพท์เครื่องนี้ ซูมไม่ได้ค่ะน้องๆค่ะ นี่ค่ะลาวิล่าคอตต้าโอ้ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือ พี ซี เอ็ม นะคะนี่ โอ้ท้องฟ้าค่ะท้องฟ้าแจ่มแจ๋วมากๆเลยค่ะน้องๆค่ะร้อนก็ร้อนค่ะแต่ก็อยากถ่ายให้ชมเนาะ นี่ตอนนี้นะคะเจ้าหญิงเคสของประการก็เริ่มมาค่ะนี่เริ่มแตกกิ่งแตกก้านมาแล้วให้ตูมมาแล้วค่ะ นะคะตูมใหญ่อยู่นะ นี่ค่ะดอกนี้ก็บาน นี่ค่ะ นี่ค่ะเพี้ยเขียวเต็มเลยค่ะนี่มาเกาะ โป๊บจอนโปนะคะนี่มาเกาะที่ใบ ของโป๊บจอนโปค่ะ อากาศแบบนี้นะคะรักษาสุขภาพด้วยนะอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะนี่ จากร้อนๆเดี๋ยวก็จะหนาวอีกแล้วอันนี้กุหลาบสีส้มประการค่ะนี่ โอ้สีส้มโบราณนะคะ มีหลายดอกมากๆค่ะนู่นข้างบนค่ะ นู่นค่ะกำลังยิ้มแย้มค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ชื่ออะไรค่ะนี่ประการ จำชื่อไม่ได้แล้วค่ะลืม นะคะเดี๋ยวจะต้องไปเปิดดูคลิปเก่าๆค่ะดอกใหญ่มากค่ะแล้วก็กลีบซ้อนหนา โอ้ดอกใหญ่เหลือเกินนะคะนี่ บานจนไม่เห็นเกสรเลยค่ะนี่เกสรนะคะนี่ สีแดงเข้มๆเลยนะคะนี่แดงแป๊ดเลย นี่ค่ะตูมของเขา อะไรนะประการก็ติดอยู่ที่ริมฝีปากนี่ค่ะจะพูดออกมาแต่จำไม่ได้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะเมื่อวานนี้วันก่อนเนาะประการก็ตัดแต่งกิ่งนะคะตัดแต่งกิ่งโชเอมานูเอลค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็ คอนสแตนค่ะนี่ ประการเอาออกเลยเดี๋ยวเขาจะ นี่ค่ะคอนสแตน เมื่อวานก่อนเนาะเพื่อนประการมาเขาบอกว่าโอ้กุหลาบแกหอมมากเลยดอกใหญ่ด้วยเขาไม่เคยเห็นเนาะ เพราะว่าที่บ้าน ที่บ้านของเขาปลูกนะคะก็ไม่ได้สวยงามแบบนี้นะคะ โอ้แสงนี่แจ่มมากเลยค่ะเนี่ย อันนี้ก็คือบิชอปคาสเซิลค่ะหนูกำลังเต็มเลยค่ะเนี่ย ให้ดอก ก็มีให้ชมบ้างค่ะนะคะมีให้ชมบ้างเป็นช่อก็มีเป็นดอกเดี่ยวก็มีนะคะแล้วแต่นะคะแล้วแต่เขาจะเกิดขึ้นมาเนาะ อ้าว นี่ค่ะคือสวนกุหลาบของประการตอนกลางวันตอนเที่ยงตรงค่ะค่ะจะบ่ายโมงค่ะนี่ นะคะ ก็ยังให้สีสันที่สวยงามนะคะ ก็ให้ดูแลต่อไปนะคะประการส่งกำลังใจให้ทุกคนเลยนะสำหรับคนที่เพิ่งหัดปลูกนะคะสำหรับคนที่เพิ่งจะหัดเลี้ยงนะคะรักกุหลาบมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสสักทีเพิ่งมีโอกาสก็จัดการซะค่ะทำซะเนาะทำในสิ่งที่เรารักเนาะ ถ้าเราทำแล้วตั้งใจทำแล้วค่ะผลผลิตออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะถ้าใครอยากจะรู้วิธีการเตรียมดินรู้วิธีการปลูกตัดแต่งหรือว่าอะไรยังไงนะคะประการทำคลิปไว้สองร้อยกว่าคลิปเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วอยากไปย้อนดูเก่าๆก็เข้าไปที่ช่องการรถของประการได้เลยนะเข้าไปดูค่ะนะคะประการก็จะลงเอาไว้นะคะเวลาเหงาๆคิดถึงทุกคนประการก็จะไปดูคลิปเก่าๆของประการเหมือนกันที่ประการบันทึกเอาไว้เนาะ เอาไปดูค่ะนะคะก็ไปอ่านคอมเมนต์เก่าๆเออน้องๆน่ารักมากๆค่ะ อุตส่าห์เสียสละเวลามาคอมเมนต์หาประการเนาะประการต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไอ้สำหรับรายดงรายได้ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ เราก็ใช้ชีวิตตรงนี้นะคะ หลังเกษียณในวัยหกสิบสี่ปีนะคะ ก็เหงาเหงาเหมือนกันเนาะ แต่ก็ใช้กุหลาบเนี่ยค่ะ เป็นเครื่องเยียวยานะคะ ความเหงาได้เลยนะ ความเหงาความคิดถึงทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ประการก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ โอ้โห แดดเปรี้ยงมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ